อยากให้พี่ซันเล่าให้ฟังหน่อยว่า สถานการณ์ของ Retail Market เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับยินดีครับจริงๆถ้าเราไปดูในแง่ของตัวตลาดอสังหาค้าปลีกนะครับก็ต้องอาจจะลองย้อนไปสิ้นปีที่ผ่านมาให้เห็นก่อนนะเนาะว่าตัวเลขจริงๆที่เรารวบรวมมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดไปได้ค่อนข้างดีนะครับก่อนที่จะมีเหตุการณ์นะครับที่ผ่านมานะครับก็จริงๆถ้าเกิดเราไปดูเรื่องของการเติบโตเนี่ยก็เติบโตสักเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทีนี้ถ้าเกิดมองในแง่ของอัตราการเช่าเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่า อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตัว rent เองเนี่ยก็ปรับขึ้นได้นะครับมากกว่า inflation นะครับทีนี้เนี่ยนะครับในสามเดือนแรกเนี่ยเราลองลงไปดูในบริษัทขนาดใหญ่จริงๆเนี่ยเราก็ยังพบว่าจริงๆอัตราการเติบโตก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะครับโดยเฉพาะในอัตรายอดขายใน same store นะครับ ของบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของครึ่งปีหลังที่เหลือนะครับก็ต้องบอกงี้ว่า จริงๆหลายคนอาจจะพูดถึงเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวนะครับที่หายไปนะครับก็ต้องบอกว่าจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าลดลงจริงๆเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ตัวสงกรานต์เนาะที่เราได้ยินข่าวกันมาแล้วก็ในเดือนพคเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับถามว่ากระทบยังไงนะครับเราเองเนี่ยในฝ่ายวิจัยเราก็มองว่าคงจะกระทบหลักๆก็จะเป็นเรื่องของโซนที่เกี่ยวเนื่องกับนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะก็อาจจะมีความต้องการในแง่ของของตัวสังหาค้าปลีกที่ลดลงนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นมากนักนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเรามองว่าผลกระทบจริงๆเนี่ยมันก็จะไปเกิดในช่วง ครึ่งหลังของปีนี้เป็นต้นไปก็อาจจะต้องรอดูกันจริงๆแหละว่านักท่องเที่ยวที่หายไปเนี่ยมันจะ impact ในแง่ของตัวสังหาค้าปลีกเยอะแค่ไหนนะครับแต่แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่อยากให้กังวลมากนะครับเพราะว่าเราก็เห็นว่า จริงๆตัวเลขโดยรวมเนี่ยถึงแม้จะลดลงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในแง่ของรายได้เองเนี่ยก็ยังค่อนข้างเติบโตนะครับอาจจะต้องไปโฟกัสในลักษณะของ เอฟ ไอ ที นะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่เราเชื่อว่ามีศักยภาพนะครับในการเข้ามาเติมเต็มความต้องการนะครับ
แล้วอย่างภาษีทรัมป์เนี่ยที่ยังดีลกันไม่จบนี่จะมีผลต่อ retail ไง
จริงๆก็ต้องบอกว่าในแง่ของตัว นโยบายของทรัมป์เองเนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ได้กระทบในแง่ของของ บ้านเราในส่วนของตัวค้าปลีกมากนักนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของของการนำเข้าส่งออกเป็นหลักมากกว่านะครับแต่มันอาจจะกระทบเนี่ยมันก็ต้องไปนั่งดูว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีการเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เคลียร์กันไม่จบจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็เชื่อว่าตัว Product นะครับหลายๆตัวนะครับก็จะไหลเข้ามาที่ที่ในเอเชียนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า แนวโน้มอันเนี้ยเราเริ่มเห็นแล้วล่ะ มันกระทบยังไงก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไปดูในแง่ของของเอ่อตัว e-commerce จริงๆอ่ะก็ต้องบอกว่า Shopee โตค่อนข้างมากนะครับ ออนไลน์ก็น่าจะโตนะครับแต่ว่า Offline เนี่ยก็เป็นเป็น challenge เนาะอย่างที่บอกว่าในแง่ของผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็ต้องพยายามปรับตัวนะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆห้างเองเนี่ยเมื่อก่อนมีการ renovation เนี่ยก็อาจจะสักประมาณห้าปีครั้งนะครับตอนนี้เราเห็นห้างใหญ่ๆทุกห้างเนี่ยสองปีสามปีเริ่มเป็นการลงทุนขนาดใหญ่นะครับปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์ของของตลาดนะครับก็แปลว่าวันนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องลงทุนมากขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดแล้วก็สร้างเขาเรียก value added ใหม่ๆนะครับให้กับตลาดถึงจะสามารถดึงดูดคนประเภท Offline ได้นะครับผม